เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้มีข่าวจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับสำหรับการรวมเซิร์ฟเวอร์สำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วย ไปดูกันเลย
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับ อยู่กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับ ได้มีข่าวประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับการรวมเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็กดไปที่ส่วนตัว แล้วก็กดซ้ายมือนะครับ จะขึ้นว่าประกาศอัปเดตนะครับ หรือว่า New Update นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการประกาศอยู่นะครับว่ามีการรวมเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับสำหรับในส่วนของปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเว็บไซต์ Ragnarok Global นะครับได้ประกาศเอาไว้แล้วนะครับ วันที่ สามสิบ เดือน แปด นะครับ หรือสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็ทาง Ragnarok Origin นะครับ Server Global นะครับได้ประกาศรวมเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ระยะเวลาการปรับปรุงนะครับ วันที่ สามสิบ นะครับอยู่ที่ หกโมงนะครับถึง แปดโมงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ หกโมงเช้าถึง แปดโมงเช้าหรือเปล่านะครับ แล้วก็ระยะเวลารวมเซิร์ฟเวอร์นะครับวันที่ สามสิบ นะครับ แปดโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเวลาคร่าวๆนะครับสำหรับที่เขาประกาศเอาไว้ แล้วก็เขาเขียนว่าซึ่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ท่านจะไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ หลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์จะเปิดให้บริการตามปกตินะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ นี่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เจาะเลยแล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดการรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับ Polling หนึ่ง Island นะครับลบหนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์หลัก Polling Island สองนะครับแล้วก็ Polling Island สามนะครับแล้วก็ในกลุ่มที่สองนะครับ Polling สี่ แล้วก็ Polling Island ห้า แล้วก็ Polling Island หกนะครับเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็น Polling Island เจ็ด แล้วก็ แปด แล้วก็ เก้า แล้วก็ สิบ นะครับรวมกันนะฮะแล้วก็กลุ่มที่สี่นะครับ Orc Village นะครับหนึ่งแล้วก็ Orc Village สอง แล้วก็ Orc Village สามนะครับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับกลุ่มที่ห้านะครับ Orc Village สี่ แล้วก็ Orc Village ห้า นั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่กำลังเข้าร่วม Odin Cup นะครับจะไม่สนับสนุนการร่วมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็คือถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับที่ทำการเล่นกิจกรรม Odin Cup อยู่นะครับจะยังไม่ทำการรวมเซิร์ฟเวอร์ในครั้งนี้นะครับแต่นะผมว่าอาจจะมี การรวมเซิร์ฟเวอร์ในครั้งหน้านะครับ ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์นั้นๆไม่ติดกิจกรรม Odin Cup นั่นเองนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ สิ่งที่ต้องการให้ความสนใจหลังการรวมเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับ ผู้เล่นสามารถเข้าสู่เกมผ่านเซิร์ฟเวอร์เดิมได้นะครับ นักผจญภัยสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์เดิมเพื่อเข้าสู่ตามปกติได้นะครับ แล้วก็สองนะครับ ตัวละครที่มีชื่อซ้ำกันระบบจะบังคับให้เปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะได้รับในส่วนของ Rename Card ให้ฟรีหนึ่งใบนั่นเองนะครับ โอ้โห ดีมากเลยนะ แล้วก็ในส่วนกิลด์นะครับ ที่มีชื่อซ้ำกันนะครับ ระบบจะบังคับให้เปลี่ยนชื่อเช่นกันนะครับ ฟรีหนึ่งครั้งด้วยนะ แล้วก็ข้อสี่นะครับ หลังจากที่รวมเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วนะครับ ข้อมูล ranking จะถูกล้างออก และมีการเริ่มคำนวณใหม่นะครับ โอ้โห วันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อห้านะครับ หลังจากการรวมเซิร์ฟเวอร์เสร็จสิ้นนะครับ เลเวลของเซิร์ฟเวอร์จะขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้บริการแรกสุดนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็หนึ่งน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักนั่นเองนะครับ Time Space นะครับจะถูกปิดก่อนหน้าหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ข้อเจ็ดนะครับ หลังจากรวมเซิร์ฟเวอร์เสร็จสิ้นนะครับ ระยะเวลากิจกรรมบางส่วนจะเป็นไปตามเวลาของเซิร์ฟเวอร์หลักนั่นเองนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ รางวัลชดเชยนะครับ เนื่องจากการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์และรวมเซิร์ฟเวอร์ครั้งนี้นะครับ จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน ทีมงานจึงได้เตรียมของชดเชยไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตอนอัปเดตเสร็จนะครับ แล้วก็ข้อสองนะครับ รางวัลชดเชยรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือนี่เลยนะ ตามนี้เลย Diamond เจ็ดร้อย เซนนี สองหมื่นห้าพัน Eden Coin ห้าแสนนะครับ แล้วก็แต้มกิลนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ guild token หนึ่งพันสองร้อย นะครับ Maiden นะครับ สองร้อย นะครับ แล้วก็โหอย่างอื่นอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็แจกเยอะเหมือนกันนะครับ ข้อต่อมานะครับ รางวัลชดเชยการปิด dungeon Time Space นะครับ ก็คือสามารถที่จะได้รับของรางวัลชดเชยให้กับนักผจญภัยตามรางวัลเดิมของวิธีการเล่นนะครับ ก็คือได้รับรางวัลที่เราลงปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับ รางวัลชดเชยปิดกิจกรรมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าชดเชยค่อนข้างเยอะนะ มีกาชา ticket ด้วยนะครับ โห มี สิบสี่ ใบกันเลยเหรอโห เยอะมากนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไหนที่เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับ ว่าได้ของรางวัลอะไรกันบ้างนะครับหลังจากที่รวมเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับ แล้วก็รางวัลการชดเชยเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะชดเชยการปิด dungeon ต่างๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับ ผมก็รู้สึกว่าเกมนี้นะครับก็มีการรวมเซิร์ฟเวอร์เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าก็มีผู้เล่นบางส่วนเนาะนะครับ ได้ทำการเลิกเล่นไปบางส่วนนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ต้องมีสุลต่านอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมดังๆแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นใครก็อาจจะเลิกเล่นไปตามปกตินะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็น่าจะเป็นประเด็นเหมือนกันว่าถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับที่มีการเติมน้อยๆ หรือยอดเติมน้อยๆ อาจจะทำการรวมกัน นะครับ ก็ยังเห็นว่ามีประเด็นนี้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือการรวมเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนไปรวมกับเซิร์ฟเวอร์ไหนแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็อาจจะมีในส่วนของ community ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตรวมเซิร์ฟเวอร์เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันที่ สามสิบ นี้นะครับ ก็วันนี้มารีวิวสั้นๆนะครับ มาแจ้งแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่า RO ของเรานะครับ มีการรวมเซิร์ฟเวอร์เกิดขึ้นแล้วเว้ยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ NutserX ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันเจอกัน